ตัวนี้นะคะเขาเคลมมาเลยนะคะว่าเป็นสูตรแรงและเร็วนะคะ สูตรเร่งด่วนนะคะ ลดอาการสิวอักเสบนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ที่สำคัญเนี่ยแบรนด์นี้นะคะ ยอดขาย ค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยไบร์ทได้หยิบนะคะ เจลแต้มสิวสุดฮิตนะคะ ที่เขาขายไปแล้วนะคะทะลุหนึ่งล้านซองทุกคนคือแบบโอ้โห และเป็นตัวที่ไบร์ทเนี่ยเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะคะ ก็คือเจ้าสองตัวนี้เลยค่ะ นี่ตัวนี้นะ เจลแต้มสิวนะคะสองตัวนี้เนี่ยเขาจะมีขายในเซเว่นนะคะ แต่นี้นะคะจะเป็นเซรั่มลดรอยสิวนั่นเองนะคะ ซองอยู่ที่ราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้เคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว จะบอกว่าใช้เองใช้จริงด้วยแล้วก็ให้คิวใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคิวเนี่ยสิวจะขึ้นบ่อยกว่าไบร์ทเนาะไบร์ทอ่ะไม่ค่อยได้ขึ้นแต่ว่าแล้วคือมันบังเอิญมากเลยเว้ย คือเมื่อวานอะไบร์ทเข้าไปในวัตสันใช่ปะแล้วเจอมันมีแบบเป็นขนาดหลอดอะทุกคน แล้วคือ สิวดิฉันก็ได้ขึ้นนะคะ นี่ รอยแดงนะคะ สิวแดงๆนะคะ แล้วคือจะซื้อมาไว้เนี่ยให้คิวใช้แหละ เพราะว่าไบร์ทอะสิวไม่ค่อยขึ้นจริงๆ แล้วคือช่วงเนี้ยอะ ในเมื่อยังไงอะ สิวมันขึ้น เราก็ต้องดูแลตัวเองแล้วป่ะป่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบหลอดกันเลยดีกว่าจ้า และ Mizumi นะคะ เขาได้ออกเจลแต้มสิวเป็นแบบหลอดแล้วค่ะ ก็คือแบบนี้เลยทาดา นี่ก็คือแบบเดียวกันนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้เนี่ยจะมีขายในเซเว่นนะคะ ปริมาณน้องเขาก็จะอยู่ที่ สี่ กรัมนะคะ ส่วนตัวนี้จะอยู่ที่ เก้า กรัมนะคะ หลอดนะคะ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเนาะ จากประมาณ สองร้อย นิดๆนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ไปซื้อมาจากวัตสันนั่นเองนะ เพราะว่าเพิ่งเข้าไปช็อปมาแล้วคือเห็นแบบเออเป็นแบบหลอดก็คืออยากจะหยิบมาเก็บไว้ใช้ในภายภาคหน้าด้วยเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็อยากได้แบบขนาดพกพาแบบใหญ่ๆใช่ไหม แต่ถ้าอันนี้ก็จะแบบพกพาง่ายๆนะคะ ไว้ไปแบบใส่กระเป๋าอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็จะซื้อให้คิวอ่ะมาใช้ด้วยแหละ แต่ว่าพอทีเนี่ยดูดิ สิวฉันขึ้นค่ะทุกคน แล้วเราก็จะมาแต้มสิวกันเลยนะคะ แกะยังไงเอ่ย ให้คิวแกะให้ก่อน แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันจ้า นี่จ้า แกะออกมาแล้วหน้าตาน้องหลอดจะเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าไปที่เคยทำคลิปรีวิวไปเนี่ย เดี๋ยววันนี้นะคะไบร์ทก็จะมาพูดให้อีกรอบนึงเนาะว่าเขาช่วยในเรื่องอะไรกันบ้าง แล้วก็ยุบเร็วจริงไหมนะคะ คือไบร์ทจะพูดได้เลยว่าตัวเนี้ยสิวอะยุบไวมากนะคะ แล้วก็รู้สึกได้ว่ามันเห็นผลแบบ ในหนึ่งคืนเลยอะนี่จะแต้มไปอย่างงี้นะ ก่อนแต่งหน้านะคะ แบบถ้าแต่งหน้าแล้วสวยอะแล้วถ้ามีสิวมันก็ไม่ได้ป่ะแม่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบเออดูแลตัวเองนิดนึงเนาะในช่วงนี้ แล้วอีกอย่างช่วงเนี้ยไบร์ทตัดคลิปบ่อยมาก แล้วก็มีคลิปลงหลายๆคลิปอีกหลายๆอันแบบให้ทุกคนดูเลยอะ ช่วงนี้ก็เลยนอนดึกนะคะ อาจจะพักผ่อนน้อยเลยสิวเลยขึ้นนะ แต่ก็มีตัวนี้นะคะ เข้ามาช่วยนั่นเองนะจ๊ะ แล้วเนื้อซึมไวมาก เกลี่ยง่ายมากเลย แต้มไปตรงบริเวณที่เราเป็นสิวเนาะ ทับๆไปอย่างเงี้ย อืม ไม่ต้องไปปาดๆมันนะคะ แล้วก็ประมาณนี้เลยนะ ตลอดก็น่ารักนะ แบบดูดิ น่ารักดีอะเนาะ ปะ เดี๋ยวไบร์ทนะคะ จะอ่านสรรพคุณให้เขาฟังนะคะ หลังจากไบร์ทแต่งหน้าเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันจ้า แล้วตอนนี้นะคะไบร์ทก็ได้ไปแต่งหน้ามาเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไบร์ทก็จะมาสรุปกับเจ้าตัวเจลแต้มสิวนะคะ เปปไทด์นะคะ ของแบรนด์ Mizumi นั่นเองเนาะ ที่ได้แต้มลงไปนะคะ สามจุดด้วยกันนะคะ สิวของดิฉันเองนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะเขาเคลมมาเลยนะคะว่าเป็นสูตรแรงและเร็วนะคะ สูตรเร่งด่วนนะคะ ลดอาการสิวอักเสบนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ที่สำคัญเนี่ยแบรนด์นี้นะคะ ยอดขายเนี่ยหนึ่งล้านซองแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้เลยนะคะ ส่วนประกอบเขานะก็จะมีอะมิโนสกัดจากพืชนะคะ แล้วก็สารสกัดจากชะเอมเทศนะคะ แล้วก็สารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็อะโลเวล่าและใบบัวบกนั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะพิสูจน์แล้วนะคะ กับผิวคนไทยนะคะ การอักเสบสิวเนี่ยลดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และที่สำคัญเนี่ยสิวยุบนะคะ ภายในถึง สาม วันนะจ๊ะ และที่สำคัญเนี่ยลดอาการนะคะ การเกิดแผลเป็นนะคะ จากสิวนั่นเองด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญเนี่ยสิวใหม่นะคะ ขึ้นน้อยลงนะคะ เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องนะจ๊ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่อนโยนนะคะ แล้วก็ปราศจากนะคะ การระคายเคืองผิวห้าประการนะจ๊ะ ครบตอบโจทย์มาก เป็นเนื้อเจลนะคะ ซึมเร็วแห้งไวด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญเนี่ยตอบโจทย์กับคนที่กำลังจะเป็นสิวแล้วคือรู้สึกแบบ เฮ้ย ฉันเป็นสิวแล้วฉันรู้สึกแบบว่า เอ้ย ยังไงดี จะเอาแบบเจลแบรนด์ไหนอะไรยังไงนะคะ ตัวนี้ไบร์ทตอบโจทย์แน่นอนนะจ๊ะ ของแบรนด์ Mizumi จ้า และสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคน ไบร์ทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็กดมาเถอะนะคะ ที่สำคัญเนี่ย ไบร์ทตอบทุกคอมเมนต์นะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะ แต่ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถหาซื้อแบบหลอดได้นะคะ ที่วัตสันนะคะ ราคาตอนนี้นะคะ เขาลดอยู่นะคะ จุกๆไปเลยจ้ะ แต่ถ้าใครแบบอยากลองแบบเปิดใจก่อน ก็สามารถหาซื้อได้นะคะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะจ๊ะ ซองละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แพ็กเกจจิ้งน่ารักไม่ไหวนะจ๊ะ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย